ภพชาติแห่งรักต้องห้าม สู่การจุติใหม่แห่งเทพนาคา ในอดีตกาลเมื่อโลกมนุษย์ยังคงรุ่งเรืองด้วยแว่นแคว้นอันเกรียงไกร มีสองราชอาณาจักรที่เป็นศัตรูคู่แค้นกันมาช้านาน หนึ่งคือแคว้นทศวรรษ ดินแดนแห่งนักรบผู้แข็งแกร่ง และอีกหนึ่งคือแคว้นอมราวดี ดินแดนแห่งปัญญาและศิลปวิทยา ในแคว้นทศวรรษมีแม่ทัพหนุ่มพระนามว่า ธรรมเสน ผู้เป็นทหารเอกแห่งกองทัพ เป็นนักรบผู้เก่งกาจ แต่ถึงแม้จะอยู่ในสนามรบ เขาก็ไม่เคยเบียดเบียนผู้ใดโดยไม่จำเป็น และในแคว้นอมราวดี มีเจ้าหญิงพระนามว่า อมราวดี ธิดาแห่งองค์ราชา นางเป็นสตรีผู้เพียบพร้อมทั้งรูปโฉมและสติปัญญา มีจิตใจอ่อนโยนเปี่ยมด้วยเมตตา แม้จะเกิดมาในวังที่เต็มไปด้วยอำนาจ แต่นางกลับรักความสงบและศรัทธาในเทพเจ้า คืนหนึ่ง ธรรมเสนได้รับภารกิจลับจากพระราชา ให้ลอบเข้าไปสืบข่าวในแคว้นอมราวดี เขาจึงได้ปลอมตัวเป็นพ่อค้าเดินทางเข้าไปสู่เมืองหลวง ระหว่างทางกลับถูกโจรป่าดักปล้นและทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บสาหัส โชคชะตานำพาให้เขาได้พบกับอมราวดี นางมิอาจทิ้งคนบาดเจ็บให้ต้องตายได้ จึงแอบพาเขากลับไปยังตำหนักของตน และช่วยดูแลรักษาโดยไม่รู้ว่าบุรุษผู้นี้คือแม่ทัพจากศัตรูคู่แค้น เมื่อแม่ทัพธรรมเสนตื่นขึ้น พร้อมกับเห็นหน้าของพระนางผู้มีรูปโฉมที่งดงามราวกับเทพธิดา เขารู้สึกถึงความอบอุ่นและอ่อนโยน พระนางเป็นสตรีที่งดงามและมีจิตเมตตาอย่างมาก แม่ทัพธรรมเสนหลงรักพระนางอมราวดี ไม่อาจฝืนใจให้จากไปง่ายๆ เขาเลือกที่จะอยู่ในเมืองต่อโดยอ้างว่าต้องการเป็นพ่อค้าเร่ขายของ แต่แท้จริงแล้วเขาต้องการอยู่ใกล้ชิดกับพระนางอมราวดี ทั้งสองแอบพบกันทุกค่ำคืน ท่ามกลางเสียงพิณแห่งค่ำคืนและดวงดาวที่ส่องสว่างใต้แสงจันทร์ ความรักของทั้งคู่นั้นผลิบานโดยมิอาจห้ามได้ วันหนึ่งในระหว่างที่ทั้งสองแอบพบกันในป่า เขาพบงูยักษ์ตัวหนึ่งถูกนายพรานล่า กำลังจะถูกยิง แต่ท่านธรรมเสนได้ช่วยงูยักษ์ไว้ได้ทัน พระนางอมราวดีนำกำไลทองที่พระบิดามอบให้ยื่นให้นายพรานผู้นั้นเพื่อขอซื้อชีวิตงูยักษ์ ทั้งคู่ได้นำงูตัวนั้นปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ โดยหารู้ไม่ว่างูตัวนั้นคือเทพนาคา บริวารของพระกฤษณะที่จำแลงตัวมาเฝ้าเทวาลัยศักดิ์สิทธิ์ ทั้งสองเดินทางไปยังเทวาลัยพระกฤษณะมหาเทพแห่งรัก ปางหนึ่งของพระนารายณ์ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งมีผู้คนมาสาบานรักร่วมกัน ท่านธรรมเสนเอ่ยขึ้นว่า หากมีชาติภพหน้า ขอให้ข้าและเจ้าได้พบกันอีก ขอให้เราได้อยู่กันเคียงข้างในทุกภพชาติ แม้มีชาติใดที่มิอาจอยู่ร่วมกันได้ ก็ขอให้ได้รับรู้ถึงการมีอยู่ของกันและกัน ทั้งสองสาบานรักต่อเทวรูปแห่งนั้น โดยไม่รู้ว่าเทพนาคาที่พวกเขาได้ช่วยไว้ ได้นำสารนี้ทูลต่อพระนารายณ์ ทว่าโชคชะตามิอาจปราณี เมื่อนายพรานนำกำไลทองของเจ้าหญิงไปขาย นายห้างทองก็จำได้ทันทีว่าเป็นกำไลทองที่พระราชาสั่งทำขึ้นพิเศษ เพื่อเป็นของขวัญแก่พระธิดา จึงรายงานให้ทหารองครักษ์รู้ พระราชานำตัวนายพรานมาสอบสวน และได้รับสั่งให้สืบหาตัวชายหนุ่มที่แอบคบอยู่กับพระธิดาของตน และในที่สุดเมื่อความจริงถูกเปิดเผย ว่าชายหนุ่มผู้นั้นคือท่านแม่ทัพธรรมเสน แม่ทัพฝ่ายศัตรู พระราชาทรงโกรธเกรี้ยว เข้าใจว่าเขามาเพื่อหลอกย่ำยีธิดาของตน จึงสั่งให้จับตัวไปประหารชีวิต อมราวดีมิอาจช่วยคนรักได้ นางร่ำไห้อย่างสุดแสนปวดร้าว และยิ่งเศร้าโศกยิ่งขึ้นเมื่อพบว่าตนเองกำลังตั้งครรภ์ พระราชาทรงสั่งลงโทษให้เผาทั้งเป็น เพื่อเป็นการประกาศสงครามระหว่างสองแคว้น ท่านธรรมเสนถูกมัดไว้กับเสา และเปลวเพลิงก็ค่อยๆลุกโชน พระนางอมราวดีผู้ซึ่งใจสลาย บัดนี้ไม่มีสิ่งใดขวางกั้นความรักของนางได้ นางวิ่งฝ่าฝูงชนขึ้นไปยังลานประหาร และกระโดดเข้าสู่กองเพลิง พระนางร่ำไห้ว่า หากต้องพรากจากกัน ข้าขออยู่เคียงข้างท่าน แม้แต่ในความตาย เปลวเพลิงนั้นโหมกระหน่ำร่างของทั้งคู่เอาไว้ พวกเขากอดกันแน่นจนลมหายใจสุดท้าย คำสาบานแห่งรักที่เอื้อนเอ่ยต่อพระกฤษณนารายณ์กลายเป็นเสียงสะท้อนสู่ฟากฟ้า พระนารายณ์ทรงโอบอุ้มดวงวิญญาณทั้งสองไว้ แล้วตรัสว่า ความรักของเจ้าทั้งสองช่างบริสุทธิ์นัก ในชาติภพหน้าเจ้าทั้งสองจะได้กลับมาคู่กันอีกครั้ง ในดินแดนแห่งเผ่าพันธุ์ที่ยิ่งใหญ่ และด้วยพรนั้นทำให้แม่ทัพธรรมเสนและอมราวดีได้ถือกำเนิดใหม่ในพิภพพญานาค แม่ทัพธรรมเสนได้จุติเป็นพญาทศสุวรรณนาคา น้องชายของพญาวาสุกีนาคราช ผู้มีวรกายสีทองสุกเปล่งประกายดั่งแสงสุริยัน และอมราวดีได้จุติเป็นพระนางอัมพิกาอมรานาคินี พญานาคีผู้มีวรกายสีเขียวมรกต แม้จะต้องผ่านชาติภพแห่งความเจ็บปวด แต่พวกเขาก็ได้พบกันอีกครั้งในนครบาดาล เป็นคู่ครองที่ฟ้าลิขิตให้ครองรักกัน ตราบเท่าที่บุญนั้นจะส่งผล และภาพวาดนี้นะคะ เป็นภาพวาดพญาทศสุวรรณนาคา และภาพพระนางอัมพิกาอมราวดีนาคินี เป็นภาพวาดจำลองและเรื่องราวในอดีตชาติของกัลยาณมิตรท่านหนึ่ง ที่มาให้อาจารย์วาดและสื่อองค์ให้ อาจารย์กบนักวาดองค์เปิดสายพยานยินดีที่ได้ทำหน้าที่ให้กับทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ